โอเคถ้างั้นผมขอสั้นๆนิดนึงขอขอขยับนิดนึงนะครับ เรื่องเดี๋ยวเดี๋ยวพอตอนที่ที่คุณนพดลแกเชิญประธานตัดนะครับ พวกเราตบมือ นะครับตบมือนะครับ ตอนที่ประธานตัดตรงกันก่อนนะครับ ขอขยับนิดนึงตอนประธานตัดเราตบมือกันนะครับ แล้วก็ อ่าพอตัดแล้วเราตบมือนะครับ พอพอตบมือเสร็จปุ๊บรถรถจะค่อยๆขยับออก ตอนที่ขยับออกเนี่ยนะครับ เราสะบัดธงพร้อม ใช่โย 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 ดีไหมครับเอาอย่างนี้นะฮะ
ใจนะทำเหมือนตอนเราเมาอ่ะ
เราเราซ้อมกันทีไหมคุณหนันช่วยตัดเป็นประธานให้หน่อยครับ
มันน่าจะลืมถ่ายรูปนกนะ
คุณหนันลองลองลองเป็นประธานหน่อยลองดู
หัวหน้า หัวหน้า ถ่ายรูปหมู
งั้นที่สั่งว่าประธานตัด
ถ่ายยังไง
ดีไหมฮะ
ซุปเปอร์คนนี้
นะครับ นับหนึ่ง ธงนะครับธงธงใช้เสร็จเราไม่แจกนะครับขอคืนนะครับธงขอคืนนะครับเผื่อใช้งานต่อไป นะครับเรารอให้ที่ป้อมยามการพร้อมกันแล้วกันครับขอบคุณมากครับ
ไม่ใช้แล้วน้ำไม่ท่วมแล้ว
เดี๋ยวอีกที่สิบเก้าสิบสี่เก้า นะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับเดี๋ยวคุณนพดลจะเป็นเป็นคนเริ่มพิธีครับสักครู่เดียวครับเรายืนตากแดดกันแป๊บเดียวครับ
ไปญี่ปุ่นบอกเขาว่าเอาไปญี่ปุ่น เองเองเองถ่ายดีกว่าจะลงมาแล้วจ้ะ
เอาพวงหรีดรอบๆไหม
พูดอย่างนี้ดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เองครับ คนคนที่คนที่ไม่ได้ใส่หมวกนะครับ เราเราขยับไปอยู่หลังเพื่อนหน่อยดีไหมครับเราอยากไปอยู่ด้านหน้าเพราะว่าเดี๋ยวเขาใส่หมวกแล้วมันจะบัง
Good morning, Mister President, Factory Manager, Top Management, all Manager, and the other person. According to the flood problem, respect to all operation in T P L were stopped, and I D Y is one process. It was stopped operation about three point five months. Finally, we can recover and we can restart I D Y two on February seventh and restart I D Y one on February eighth. Smoothly without any trouble. Uh, by our effort, with fully support from Japanese staff.
And we plan to restart I E Y four on March first and I E Y three on March uh, twenty-nine. And also F U Y and Bunsen are planned to restart uh, in March second. Uh, I would like to say special thanks for every concerned person. Uh, we, Second Manufacturing Division, are very proud because our I D Y product is the first product which was selected to be the representative of T P L to deliver to customer as first delivery after long time stop. From now on, we can change the history of T P L and we can announce to Teijin Group that we are ready to start operation again, and we can start earlier than our competitor. From now on, we promise and guarantee that we will deliver the product that are same quality level or better level than before. Now it's good occasion, so I would like to invite Mister President to give us some speech, please.
Celebrate the most memorable day in our history. Three, three months ago, all of this site was covered by water. There was no sound, there was not any moving machine, and there were no people working in this site. T P L, let's celebrate it together. And let's make rest of the lines come in stream shortly. Let's do it together. Again, thank you very much for all the effort you have made, and I appreciate very much for the achievement you have done. Thank you very much.
ครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตแปลสั้นๆที่ท่านประธานให้ speech กับพวกเรานะครับ ในส่วนของ speech ของท่านประธานครับก็บอกกับพวกเราว่า พวกเราได้มารวมกันอยู่ณที่นี้นะครับในวันนี้เนี่ยหลังจากที่ ครับสำหรับพิธีการต่อไปนะครับก็ เชิญท่านประธานตัดริบบอนนะครับ Mister President please cut the ribbon.
จงสบสิ่งหวัง ให้สมตั้ง กระแส ชน เป็นกำลังใจให้คุณเป็นกำลังใจให้เธอเป็นสิ่งเสนอให้คุณ เป็นกำลังใจให้คุณเป็นกำลังใจให้เธอเป็นสิ่งเสนอ ให้ เป็นกำลังใจให้คุณเป็นกำลังใจให้เธอเป็นสิ่งเสนอ ให้ เป็นกำลังใจให้คุณเป็นกำลังใจให้
ครับขอเชิญทุกท่านครับโบกธงแล้วก็ ไทยโย ไทยโย ไทยโย
ครับขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านครับ ก็พิธีการสำหรับการเคลื่อนขยายเอ่อขยับรถออกไปด้านหน้าเรียบร้อยแล้วก็ส่งมอบรถสินค้าให้ลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับขอบคุณทุกท่านอีกครั้งครับขอบคุณครับอย่าลืมธงนะครับธงคืนที่ป้อมกลางด้วยขอบคุณครับขอบคุณครับ
น้ำไม่ท่วมอีกแล้วหมดแล้ว
ขอบคุณมากครับ
จะอยู่แห่งไหน จะใกล้จะไกล จนสุดขอบฟ้า หวังดังดอกไม้ปลี สดสวาย นา เป็นกำลังใจให้คุณเป็นกำลังใจให้เธอเป็นสิ่งเสนอ ให้มา ดวงตะวันทอแสง มิท้อให้แรงอับรา เป็นเปลวไฟที่ไม่นานเป็นสายทานที่ชุ่มป่าเป็นแผ่นฟ้าทานโท ดวงตะวันทอแสง มิถอยร่างอับรา เป็นเปลวไฟที่ไม่นานเป็นสายทานที่ชุ่มป่าเป็นแผ่นฟ้าทานทน ขอมอบดอกไม้ในสวน ให้หอมอบอวนสู่ชน จงสบสิ่งหวัง ให้สมตั้งใจ ให้คลายมองมน ก้าวต่อไปตราบชีวิตสุด ดุจกระแส ชน เป็นกำลังใจให้คุณเป็นกำลังใจให้เธอเป็นสิ่งเสนอ ให้คน เป็นกำลังใจให้คุณเป็นกำลังใจให้เธอเป็นสิ่งเสนอ ให้คน เป็นกำลังใจให้คุณเป็นกำลังใจให้เธอเป็นสิ่งเสนอให้คน เป็นกำลังใจให้คุณเป็นกำลังใจให้เธอเป็นสิ่งเสนอให้คน ขอมอบดอกไม้ในสวน นี้เพื่อมวลประชา จะอยู่แห่งไหน จะใกล้จะไกล จนสุดขอบฟ้า ขอมอบความหวังดังดอกไม้ปลี สดสวาย นา เป็นกำลังใจให้คุณเป็นกำลังใจให้เธอเป็นสิ่งเสนอ ให้มา ดวงตะวันทอแสง มิถอยร่าง กับรัก เป็นเปลวไฟที่ไม่นานเป็นสายทานที่ชุ่มป่าเป็นแผ่นฟ้าทานโท